วัสดีค่ะ พบกับช่อง Anny's Everything นะคะ เรื่องงาน
เรื่องกิน
เรื่องเที่ยว
เรื่องเดียวกัน
ยากันนะคะ มาทำงานกันที่พัทยานะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีนอนค้างสัก2 คืนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปพักโรงแรม ขอ search ดูก่อนว่าโรงแรมไหนถูกและดีและทำเลดี และเดี๋ยวเรามาแชร์ให้เพื่อนๆ เผื่อเพื่อนๆมาเที่ยวที่พัทยากันนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันค่ะ นี้เรามาทำงานนะคะ แล้วก็มาพักกันที่โรงแรมโคซี่พัทยาวงอมาตบีชนะคะ ค่าห้องวันนี้อยู่ที่ประมาณ 755 บาทนะคะ เราจองมาผ่าน trip.com โรงแรมจะมีที่ชาร์จรถไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็ ภายในโรงแรมนะคะ ก็จะมีที่จอดรถอยู่ข้างใน และตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น front ที่ ตอนกลางคืนเขาก็จะมีดีเจมาเล่นเปิดแผ่นให้ นะคะ ส่วนบาร์ตรงข้างในเนี่ยก็เปิด 24 ชั่วโมง เป็นโรงแรมใหม่ค่ะ ดีค่ะ ห้องพักดี ดีตกแต่งมีสไตล์ แล้วก็มีสระว่ายน้ำ นะคะ ถือว่า ราคาถูกแล้วก็บรรยากาศดี แล้วก็ติดกับ ตรงนี้อยู่วงอมาตอยู่ใกล้ๆกับ พัทยาเหนือ มาทางพัทยาเหนือค่ะ อยู่ใกล้ เขาบอกอยู่เดินไปทะเลประมาณ 10 นาทีอะค่ะมีสระว่ายน้ำนะคะ โรงแรมเป็นยังไงบ้าง สวยไหม
สวยดีไซน์ ดูเขาเรียกอะไร ดูไม่เวอร์วัง แต่ก็ดูมีสไตล์ดูดี
แต่ดูดีนะ ใช่ แล้วก็ให้ทายว่าคืนเท่าไหร่
น่าจะเป็น1,000 กว่าบาทไหม
755 บาท
เขาลดราคาเหรอหรืออะไร
ไม่
ราคาปกติของเขาเหรอ
รู้แต่จองไม่จองผ่าน trip.com มาได้755 บาท
อ๋อแล้วหน้า
ใช่
front น่ะเขาบอกราคาเท่าไหร่
หน้า front 1,000 กับ50 บาท อันนี้เราได้ผ่านทริปมา
อ๋อจองผ่านแอป
ใช่ ผ่าน trip.com ได้755
จองผ่านแอปถูกกว่า
บาท นะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องกันว่าห้องสวยไหม ที่จะอยู่ในนี้นะคะ อันนี้จะเป็นบาร์นะคะ ที่เขาบอกไปเปิด 24 ชั่วโมง แต่เฉพาะแอลกอฮอล์ก็จะเปิดถึงแค่เที่ยงคืนนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอาหารตอนเช้าก็จะมีข้าวกล่อง บาร์ก็จะเป็น พนักงานบริการน่ารักมากเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องกันค่ะ ทางเดิน น่ารักเลยนะคะ เป็นสีเหลืองแล้วก็เป็นไฟ ให้ในห้อง
PTT ตัว PTT
เป็นในห้อง ห้องน่ารักนะคะ เตียงใหญ่ นี่ ก็ถือว่าเหมาะสมกับราคา นะคะ มาดูห้องน้ำ ห้องน้ำนะคะ จะเป็นชักโครกแล้วก็เป็นที่อาบน้ำ ใช้ได้ค่ะ แต่อุปกรณ์นี่อาจจะไม่มีให้นะคะ มีแค่ผ้าขนหนู สบู่อะไรเงี้ยอาจจะต้องอ๋อมีสบู่ข้างในค่ะ แต่หมวกอาบน้ำอาจจะไม่มีให้นะคะ ห้องน่ารักค่ะ ใช้ได้ จะมีห้องซักผ้า ห้องซักผ้า แล้วก็ มีที่ซักผ้า มีที่รีดผ้าให้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ก็คือ โอซีฟิต มีห้องฟิตเนสด้วยนะคะ